ย้ำตรงปลายแล้วก็ยกข้ามมาเว้นช่องไว้ใส่ซิปนะครับครึ่งนิ้ว นี่หูเราก็ใส่หูไปด้วยนะครับ ระวังผ้ายืดนะครับระวังชิ้นผ้ายืดนะครับ ถ้ามันยืดมันก็จะทำให้เส้นเอวเราคลาดเคลื่อนจากแพทเทิร์นนะครับ ตอนเข้าเป้า เพราะฉะนั้นตอนเย็บก็ระวังนะครับไม่ต้องรีบนะครับ แล้วเราก็พับ พับขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ขอบในปิดไปแบบนี้นะครับหนู ไล่ขอบในให้เรียบๆ แล้วก็เริ่มเย็บจากตรงนี้นะครับ ถึงจีบหลังก็พอนะครับ ครับไอ้ขอบตรงนี้เราพับเข้าไปให้มันเสมอสาบนะครับแล้วก็ย้ำไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดทิ้งออกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาตอกตะขอนะครับผม ขยับเข้ามาประมาณครึ่งนิ้วนะครับจุดตอกตะขอ ข้างซ้ายนี่จะเป็นตะขอแบบสามขานะครับ แบบนี้ครับตรงตรงตรงกลางขอบด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่สำหรับใส่ซิปนะครับตรงนี้ ข้างขวานี่เริ่มจากด้านหลังเข้ามาก่อนนะครับ นะครับข้างขวาให้ตอกตะขอด้วยนะครับ ตะขอก็ประมาณตรงตรงกับซิปเลยนะครับตะขอข้างนี้จะเป็นสองขา ให้เอาเคมีแข็งรองด้วยนะครับ แบบนี้ครับ ตรงนี้เราจะเย็บกลับแต่ว่าเราจะพับก็ได้นะครับตรงนี้ ประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วเข้าขอบในจากจีบหลังนะครับ เริ่มจากจีบหลัง ตรงนี้ก็ย้ำไว้นะครับ ครับไปที่เข้าของก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็ติดหูก็เสร็จเลยครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับวิธีเข้าขอบ เดี๋ยวไปดูวิธีเข้าซิปต่อเลยนะครับ แล้วก็จับสองข้างนี้มาประกบกันนะครับระวังขอบด้านบนให้มันเสมอกันนะครับ แล้วก็มือข้างขวานี้เราบีบไว้แน่นๆนะครับ เสร็จแล้วก็มาย้ำตรงสาบ ย้ำตรงสาบนะครับผมแล้วก็ เย็บไปตามเส้นเป้านะครับ ทำสองรอบนะครับแบบนี้ ครับพอทำจุดนี้เสร็จแล้วให้เรากลับมาด้านนี้นะครับ คว่ำลงแบบนี้นะครับ คว่ำลงแล้วก็เปิด เย็บซิปติดกับสาบนะครับด้านซ้าย นะครับรูดซิปลงไปแล้วก็สอดซิปเข้ามาในช่องที่เราเว้นไว้นะครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็เย็บกลับลงไปอีกด้านรอบหนึ่ง เสร็จแล้วก็พับตรงนี้เข้าไปนะครับ พับตรงนี้เข้าไปแล้วก็ย้ำไว้นะครับย้ำตรงนี้ไว้ เสร็จแล้วก็ขึ้นสาบนะครับ เริ่มจากข้างบนนี้ครับ มือใหม่ก็หาอะไรมา เป็นตัวรองแบบนี้นะครับนะครับ ลองไปตามแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าโค้งมันจะได้เข้าโค้งแม่นๆนะครับ นะครับ ก็จะได้สาบโค้งๆแบบนี้นะครับ วิธีเข้าซิปครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ